สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ขอเสนอเรื่องเกี่ยวกับภัยพิบัติร้ายแรงที่เคยเกิดขึ้น ต่อมวลมนุษยชาติในอดีต การได้รับฟังเรื่องราวก็จะถือว่าเป็นประสบการณ์จำลอง ทำให้ท่านสามารถนึกและระลึกถึงถ้าเกิดมีเหตุการณ์ที่คล้ายกัน จะได้นำไปใช้ประโยชน์ได้ นั่นคือการระเบิดของภูเขาไฟที่รุนแรงที่สุด เมื่อประมาณ 140 ปีที่ผ่านมา ภูเขาไฟลูกนี้เป็นชื่อเดียวกับเกาะอยู่ในประเทศ Indonesia มีชื่อว่ากรากะตัวหรือกรากะเตา เกาะนี้ยามปกติที่ยังไม่มีเพศภัยอันใด ก็เป็นเกาะที่มีมนุษย์อาศัย และก็สิงสาราสัตว์ก็อยู่กันเป็นปกติ เพียงแต่รับรู้กันว่าเป็นเกาะที่มีภูเขาไฟซึ่งยังไม่ดับ ก็พร้อมที่จะระเบิดได้ตลอดเวลา เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาคม เมื่อปี 2426 ภูเขาไฟซึ่งปกติอยู่ได้มีอาการเริ่มปะทุขึ้นมาบ้างเล็กน้อย คนที่อาศัยอยู่บนเกาะหรือชาวเกาะซึ่งคุ้นเคยอยู่กับภูเขาไฟ ก็เฝ้าระวังก็คงคิดว่ามันเป็นการประทุเพียงเล็กน้อย หรือยังไม่รุนแรง ซึ่งหากมีสัญญาณการประทุอย่างรุนแรงเมื่อใดก็สามารถหลบหนี หรือหนีไปให้พ้นจากรัศมีอันตรายได้ จวบจนล่วงไปหลายเดือนจนถึงวันที่ 26 เดือนสิงหาคม ได้เกิดการประทุขึ้นค่อนข้างจะรุนแรง โดยได้มีการอพยพกันเป็นส่วนๆไป ยังคงเหลือคนที่จะต้องเฝ้าดูแลสิ่งของทรัพย์สิน หรือยังทำภารกิจไม่เสร็จ จนข้ามวันไปถึงวันที่ 27 สิงหาคม ซึ่งได้ถูกบันทึกไว้ว่าเป็นวันที่เกิดภัยพิบัติที่ร้ายแรงและรุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งของมวลมนุษยชาติ ที่ได้บันทึกไว้การระเบิดในวันที่ 27 สิงหาคมนี้ระเบิดถึง 4 ครั้ง โดยเฉพาะครั้งที่ 2 ระเบิดรุนแรงมากที่สุด โดยเสียงระเบิดสามารถฟังได้ไปไกลถึงเกาะโรดิเกส ซึ่งอยู่ในระยะทางเกือบ 4,700 กิโลเมตร ไม่ต้องพูดถึงประเทศไทย ได้ยินแน่นอนจากบันทึกของกรมพระยาดำรงในสมัยรัชกาลที่ 5 ท่านบอกว่าได้ยินเสียงดังเหมือนยิงปืนใหญ่ตึงตัง แล้วหลังจากนั้นถัดไปอีกหนึ่งวัน แสงแดดก็กลายเป็นสีเขียวออกส้มๆ เป็นอยู่หลายวันและค่อยๆจางหายไป การระเบิดของภูเขาไฟกรากะตัวครั้งนั้นทำให้ทุกชีวิตที่อยู่บนเกาะจบสิ้นลงทั้งหมดจำนวน 36,000 คน เถ้าถ่านภูเขาไฟพวยพุ่งขึ้นสูงบนท้องฟ้าถึง 80 กิโลเมตร และสามารถบดบังรัศมีดวงอาทิตย์ในระยะ 240 กิโลเมตรให้มืดมิดเหมือนกลางคืน เถ้าถ่านภูเขาไฟได้พุ่งกระเด็นไปถึงเมือง Singapore เถ้าถ่านภูเขาไฟที่พวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าได้กระจายไปในภูมิอากาศในบรรยากาศประมาณครึ่งโลกทำให้ประเทศต่างๆในบริเวณใกล้เคียงในรัศมี จะมีแสงแดดที่อ่อนลงเพราะว่าได้ไปบดบังแสงพระอาทิตย์ และก็แสงแดดก็จะมีสีเขียวออกส้ม นั่นก็คือลักษณะสีของเถ้าหรือถ่านภูเขาไฟซึ่งแสงแดดส่องลงมา นับว่าเป็นภัยพิบัติครั้งร้ายแรงครั้งหนึ่งของโลกที่เกิดขึ้นมา จึงเล่าเอามาให้ท่านฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์เพื่อให้ท่านได้รับฟังเพื่อจะได้มีประสบการณ์จำลอง หากได้ไปเจอเหตุเพศภัยอันตรายจะได้ไม่ตกใจไม่ได้กังวล จะได้มีสติเพื่อเผชิญเหตุแก้ไขปัญหาได้ ขอกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วย ขอบคุณครับ